ร้อยมุกพันห้า
มาพร้อมกับเงาเสียง
คู่แรกเลยครับ
คู่แรก
ไอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวแกมาทีแล้วเนี่ยเขาก่อนเป็นเงาเสียงใคร
ทุกคน เป็นเสียงเต่าฮะ
เป็นเงาเสียงเต๋าสมชาย เขาก่อนโดนแป้งไหม
ไม่เหลือฮะ
แล้วยังจะกล้ามาอีกเนาะ
ยังกล้ามาอีกเหรอ
แล้วเสกอะไรเป็นผมบ๊อบเนี่ยฮะ
น้องเสีย
หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเสกโลโซทำผมทรงนี้นะฮะ
ฮะ
ผมบอกได้เลยว่าผมเพิ่งโดนทหารนะฮะ
เฮ้ยโดนฐานผัดไหนวะ
เอ่อผัดกันตบฮะ
ถ้าไม่ได้ตัวนั้นแล้วก็แย่
ผมบอกได้เลยขอบคุณทุกคนที่ยังรัก ผมขอบคุณพี่กิ๊กขอบคุณพี่ดูขอบคุณทางรายการที่ยังให้
กิ๊กอยู่นี่
ขอบคุณพี่กิ๊กพี่ดูนะฮะที่ยังรักผมถ้าทุกคนไม่รักผมเนี่ย ผมจะไปอยู่กับเนนคำนะฮะ
แล้วทำไมถึงต้องไว้สูงขนาดนี้ล่ะ
มันเป็น character ของพี่เสกนะฮะ
เมื่อกี้บ้านดีนะ
เมื่อกี้เขาร้องเขาก็ไปสูงงี้
พี่เสกเขาก็ไม่สูงขนาดนี้นะ
อ๋อตอนหลังพี่เสกเริ่มเมื่อยแล้วฮะ ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่เสกตัวยงเลยนะผมติดตามพี่เสกมาตั้งแต่ผมตัวเท่านี้ฮะ
เหรอ คนยังมาเน่าตัวแค่นั้น
ผมนอนดูพี่เสก
แต่ดิฉันไม่เชื่อว่าคุณชอบคุณเสก
ถ้าไม่เชื่อเนี่ย คุณตั๊กเนี่ยพิสูจน์ได้เลยนะครับ
งั้นฉันถามคุณหน่อยทำไมคุณชอบร้องเพลง
ยังไง
เพราะว่าใจสั่งมาฮะ
แล้วเวลาคุณร้องแล้วคุณรู้สึกยังไง
เหมือนสิบสี่อีกครั้งฮะ
แล้วส่วนมากคุณจะร้องเพลงในตอนไหนคะ
ตอนฝนตกที่หน้าต่างฮะ
เออคุณเสกคะคุณชอบไปแต่งเพลงที่ไหน
ที่พันทิพย์ฮะ
ฮะโอ้โหไปถึงพันทิพย์คุณไปยังไง
ไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างฮะ
แล้วแล้วคุณใช้เวลาเดินทางนานไหม
ห้านาทีฮะ
อันนี้คำถามสำคัญ คุณคิดว่าตอนนี้คุณอยู่ในสภาพไหน
ผู้ชนะ
เลิกโกรธกันเลย
ผมผมอยากถามผมอยากถามว่าคุณเสกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ว้าว เจ๊เจ๊บอก
เด็กบอกเป็นอย่างนี้เหรอวะ
ไม่เสก
ใช่เหรอวะ
พี่เสกบอกว่า ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉัน
หรือว่าพี่เสกจะลองเปลี่ยนเอาวิกอันนี้ไปใส่ดูฮะ
เขาไม่ได้ใช้เงิน
เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวถ้าคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยช่วยบอกพี่เสกด้วยพี่เสกจะเปลี่ยนแว่นสักนิดหนึ่งนะ
อันนี้เห็นเสร็จแล้วด้วยล่ะ
เออเวลาพี่เสกไปทำการแสดงคอนเสิร์ตเดี๋ยวพี่เสกจะมีแว่นอยู่ทั้งหมดสามอันด้วยกันนะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมอ่ะทำไมใช้เยอะแยะนักหนา
เออแว่นอันแรกเนี่ยเป็นแว่นสายตาฮะ
อ๋อเหรอ
ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็นแว่นกันแดดฮะ
อ๋อ และอันที่สามอ่ะ
อันที่สามไว้ใส่หาไอ้สองอันที่หายนะ
ได้ป่ะร้องเพลงได้ป่ะ
ร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ ถ้าร้องไม่ได้
ร้องก็ร้องเปิดแกสิร้อง
เอาร้องได้
ใจคนอื่นก็ช่วยกันร้องได้ไงเราโอ้ย มองอีกครั้งแล้วไว้ใส่แว่นอีกครั้งหนึ่งโอ้ยใส่แว่นอีกครั้งมองก็ไม่เห็นโอ้ยเห็นแว่น
นี่มันรีบตั้งนาน สายแจ็คมันไปไหนนะสายแจ็ค
นี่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 
ผมบอกได้เลยนะฮะพี่เสกเน้นท่าไม่เน้นเสียงนะเน้นท่าไม่เน้นเสียงนะ
ร้อยมุกพันห้าห้า